คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี สำหรับเด็กคนไหนที่นั่งดูอยู่ก็ให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะ เตือนแล้วนะ จากใจพวกเราชาวสะระน๊อง
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับรายการทดลองฮาก รายการใหม่นะครับอันนี้ก็เป็น EP 1นะครับสำหรับรายการทดลองฮากในช่องสะระน๊องของเรานะครับวันนี้เราอ่ะจะมาทดลองสุภาษิตอะไรเหมือนเดิมอีกแล้วเปิดช่องกูลืมแนะนำตัวผมชื่อสมปองนะครับผมสำหรับรายการนะรายการนี้เป็นรายการทดลองฮากภาษามันเป็นภาษาอะไรนะ
ภาษาเหนือครับผม
ภาษาเหนือ
ครับผม
แปลว่า
อ้วก
อ้วกกูชอบเป็นคนที่กินดีอยู่ดีไม่ได้อ่ะกูชอบอ้วกไงกูก็เลยอยากทดลองไงแต่แบบ มันทดลองมันก็ต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมไอ้อมรเทพก็เลยไปเอาสุภาษิตมาอะไรนะขิงก็ราข่าก็แรงกูไม่รู้ว่ามันคือสุภาษิตหรือเปล่ากูก็เลยอยากรู้ว่าถ้ากูกินมันเนี่ยมันจะแรงจริงไหมมันจะแรงจนแบบทำให้กูฮากได้ไหมให้กูอ้วกได้ไหมอยากอ้วกไงมึงเข้าใจป่ะพวกน้องๆก็อย่าไปทำตามนะครับแต่ว่ากินตามได้ว่ามันเป็นสมุนไพรเฮ้ยดีนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณมันก่อน
ขิงช่วยชะลอความแก่ แก้อาการร้อนใน ช่วยรักษาอาการไมเกรน บำรุงหัวใจทำให้แข็งแรง ฟื้นฟูมารดาหลังคลอด ช่วยลดอาการนอนไม่หลับ ช่วยแก้อาการเมารถ ช่วยแก้อาการท้องอืด จุกเสียด แน่นท้อง ขับลม และช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยจ้า ช่วยอาการท้องอืดท้องเฟ้อ รักษาอาการน้ำกัดเท้า แก้ลมพิษ แล้วก็สามารถเอามาทา แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย
โอเคแต่พูดว่ามันก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่าไปเดี๋ยวผมลองขิงกันเลยขิงเนี่ยคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินขิงนะคือย่าผมอ่ะชอบทำผัดขิงให้กินอ่ะผมจะลองดูว่ามันจะอร่อยมาแล้วลืมไหมมันอาจจะเป็นขิงไงนี่ไงขิงผัดเราอาจจะกินไม่ได้ใช่ไหมคุณมอนเทพ
ใช่ครับผม
แต่ว่าเราลองมากินขิงสดดูว่าสรรพคุณลืมไม่ได้เลยอันนี้ลืมไม่ได้เราเอามาเป็น guideline เฉยๆแต่ว่ารายการเราทดลองฮะไง
อ๋อทดลองฮาก
โอ้ตายแล้วรายการนี้กูสร้างงบ10 ล้าน เราไปดูกันนะฮะขิงโอเคอ่ะลองเลย มันเหมือนยังไม่สุดเอาใหม่ เมื่อกี้เราทดลองแล้วโหน้ำหูน้ำตาไหลเลยเย็ดแม่โคตรเผ็ดเลยกูคิดว่ามันเป็นปลาหรือเป็นหมูตลอดเลยกูจะต้อง ตักมันขึ้นมาไว้ตอนแบบเหลือก้นๆไอ้เหี้ยทำไมคนไม่กินหมูอ่ะกูตักขึ้นมาเคี้ยวโอ้โหไอ้เหี้ยละลากแตกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะกินคาแบบสดๆได้ไหม ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ ไอ้เหี้ยนี่กินไม่ได้มาเทพแต่กูขอรออีกทีนึง
จัดไป
มันเหมือนจะ acting ร่างกายกูมัน acting หรือเปล่า กูลองใหม่ ผมจะทำคนเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนเอ้ยเฟกหรือเปล่าวะเอ้ยมึงต้องการอ้วกอะไรเงี้ยเฟกหรือเปล่าคือไม่นะครับ ผม จะมีแขกรับเชิญทุกรายการเพื่อให้มาทดลองว่า ผมมีแขกรับเชิญแล้วขอเชิญพี่ฝนครับ เดี๋ยวผมให้ทดลอง อันแรกเลยคุณฝน คือผมแบบคือเราห้ามเฟกนะคุณฝนคุณห้ามเฟกนะคุณคือรสชาติเป็นไงคุณบอกเลย
อืม
คุณบอกเลยคือไอขิงเนี่ยไอตัวขิงเนี่ยผมว่าใครกินได้คนกินได้อ่ะก็มีนะครับผมว่า ถ้าคนกินได้ก็ชอบแต่ว่าสำหรับตัวผมเองอ่ะผมกินไม่ได้ นะครับเดี๋ยวลองให้คุณฝนดูลองเลย
สำหรับพี่อะกินขิงอ่ะผัดขิงพี่กินได้
ลองดู
น้ำขิงพี่กินได้แต่ว่าสดก็ไม่เคยกิน
พี่ต้องลองนะ
อ่า เราลองก่อนนะ
ลองเลยครับ ลอง react ให้ดูหน่อย
เป็นอะไรวะ
<laughs> นะมันเคี้ยวได้นะแต่มันกินไม่ได้ใช่ป่ะ
มันกลืนไม่ได้อ่ะ
มัน
มันเผ็ดแล้วมันก็ขม
รสชาติมันเหี้ย เอาเลยนะ ทานเลย
โอ้ยน้ำตามาแล้ว
กัดดีๆ ลองเคี้ยวดูลองเคี้ยวดู
รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวๆนิดนึง แล้วเป็นไง คือ มันเปรี้ยวนะมันเปรี้ยวมันจะเปรี้ยวๆแต่มันจะมีรส
เอ้ยอันนี้พี่กินได้ว่ะ
เย็ดแม่กินได้เฉยไอ้กูอ้วกเฉยเลยมอนเทพ เป็นไง คุณกินได้เหรอ เฮ้ยเขากินได้เมื่อกี้เขาไม่อ้วกเฮ้ย หรือกูคิดไปเองวะ
เอาลอง
คิดไปเอง
กูต้องลองอีกทีนึงใช่ไหม
ใช่ต้องรออีกทีคิดไปเองฟันได้หักอ่ะบอกเลย อย่าพึ่ง
กินไม่ได้ ทนกินได้ยังไงวะ
ปองคิดไปเอง
โอ้กูไม่คิดเองหรอกโอ้โหเอาเหอะปีหน้าโดยฝากแล้วมนใจ EP 2ก็จะมากินเยี่ยอะไรให้ดูก็ติดตามชมแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม
ขิง